สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอุ๋มมีเรื่องราวที่ค่อนข้างจะ ดูเศร้านิดนึง แต่ว่าอยากจะมาเล่าให้กับทุกๆคนได้ฟังนะคะ เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการที่ เราอยากจะทำบุญให้กับสัตว์เลี้ยงของเราเอง เนื่องจากเรื่องมันเกิดจากที่ว่า หมาน้อยที่น่ารักของอิวมิมนะคะสำหรับที่บ้านดีกว่า ชื่อนานาเพิ่งจะเสียชีวิตไปแบบฉุกเฉิน เราไม่ได้ตั้งรับ ไม่ได้เตรียมตัว ไม่ได้ทำใจอะไรไว้ก่อนเลย แล้วเราก็สูญเสียเขาไป จริงๆนานาเนี่ยเหมือนคนในครอบครัวของเราหนึ่งคนเลยนะคะ เราเลี้ยงเขาเราดูแลเขาเหมือนกับ หนึ่งสมาชิกในครอบครัวของเราเลย เพราะฉะนั้นอิ๋มเชื่อว่าในหลายๆครอบครัวเนี่ยคงมีสัตว์เลี้ยงหรือ อะไรก็ได้ที่คุณดูแลเขาอย่างดีแล้วก็เป็นสัตว์อะไรก็ได้ที่คุณรักเขา วันนี้อุ๋มก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เพื่อเป็น วิทยาทานเนาะ ให้กับทุกคนได้เข้าใจถึงการทำบุญ ให้กับสัตว์เลี้ยงหลังจากที่เขาจากโลกนี้ไปแล้ว โดยที่อุ๋มก็ทดลองกับสัตว์เลี้ยงของตัวเองเนาะว่าเราอยากทำบุญให้นานา แต่ว่าเราไม่รู้ว่าการทำบุญแบบไหนเนี่ยจะเป็นการทำบุญที่ดีที่สุด หรือแบบไหนเนี่ยจะได้ผลมากที่สุด ตอนนี้อุ๋มก็ลองทำอยู่3แบบนะคะ ซึ่งอุ๋มบอกได้เลยว่าทุกแบบดีหมดค่ะ ดีหมด ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม แต่ว่า สิ่งที่อิ่มเห็นผลได้ไวที่สุด ที่รู้สึกว่า เห็นชัดที่สุดดีกว่า ก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างแรกนะคะอุ๋มจะไล่ตั้งแต่ 1 2 3 เนาะ อย่างที่1เลยก็คือการใส่บาตรค่ะ นอกจากที่เราจะใส่บาตรเนี่ยด้วยอาหารหรือด้วยของคาวของหวานทุกอย่างที่เราต้องการเนี่ยเราใส่แล้วเนี่ยอุ๋มก็ได้บอกหลวงพ่อไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเอาอาหารหมาเนี่ยมาใส่บาตรด้วยนะคะ หลวงพ่อ เพราะว่าอยากให้หลวงพ่อรับ แล้วก็เดี๋ยวหลวงพ่อก็จะนำอาหารทั้งหมดเนี้ยไปให้กับสุนัขที่วัดของหลวงพ่อ หลวงพ่อก็จะเตรียมคนมาช่วยเข็นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอิ่มก็เลือกวัดที่สะดวก แล้วก็หลวงพ่อที่พร้อมที่จะรับนะคะ อันนี้ก็แอบคุยกับท่านไว้ก่อน แล้วท่านก็มารับ และในขณะที่กำลังใส่บาตรกันอยู่เนี่ยค่ะ อุ๋มก็ ตั้งใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเราอยากรู้ว่าวิธีไหนคือวิธีที่น้องหมาจะได้รับได้เร็วที่สุดอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็ลองใช้วิธีการใส่บาตรดู ซึ่ง อุ๋มรู้สึกว่ามันเป็นวิธีที่เร็วมาก เพราะว่าหลังจากที่เราใส่บาตรเสร็จแล้วเนี่ย คือเราเห็นว่า เขาได้รับ ได้กินได้เลือกสิ่งที่เขาชอบเลย จะบอกว่าอุ๋มเห็นหมาตัวเองหรือเปล่า จะตอบแบบนั้นก็ได้ค่ะก็เห็นเนาะแต่ว่าอิ่มไม่ได้เห็นทุกตัวนะคะก็เห็นแค่เราอาจจะเพราะผูกพันกับเขาหรือจินตนาการไปเองจะคิดอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าสิ่งที่เรารู้สึกได้เราสัมผัสได้เนี่ยเรารู้สึกว่านานาได้รับจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นวิธีที่เร็วที่สุดหลังจากที่เราใส่บาตรเดี๋ยวนั้นเราก็กรวดน้ำเดี๋ยวนั้นเลยแล้ววิธีการกรวดน้ำของเราเนี่ยเราก็อนุโมทนาให้นานาเลยและในการที่เราใส่บาตรเนี่ยค่ะหลวงพ่อท่านก็ช่วยบังสกุลให้กับนานาอีกครั้งซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยอะค่ะแล้วก็เร็วมากๆเลยสิ่งที่หมิวใส่นะคะก็จะเป็นอาหารหมาแล้วก็ขนมต่างๆที่นานาชอบเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้เอาไป บริจาคหรือว่าเอาไปให้น้องหมาที่วัดได้อีกซึ่งนานาก็จะได้รับในผลบุญนี้ไปด้วยนะคะ และในอย่างที่สองนะคะที่รู้สึกเลยว่าแบบโอ้โหมันเป็นฉากกระทบกระเทือนจิตใจสุดๆแล้วก็รู้สึกว่า เห็นผลสุดได้รับสุดเห็นชีวิตสุดๆเลยอันดับ2นะคะก็คงเป็นการที่เราได้ไปที่มูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการที่ปากเกร็ดค่ะก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่หมาเยอะมากนะคะแล้วก็มีน้องแมวเยอะมากเหมือนกันเราก็เอาอาหารเม็ดเนี่ยไปบริจาคที่นั่นแล้วเราก็นำขนมเนี่ยไปให้กับน้องหมาเองเลยซึ่งเขาก็จะมีจุดที่เป็นหมาพิการทั้งหมดเลยค่ะประมาณแบบ100 ตัว100 กว่าตัวได้อะซึ่งเราก็แบบเดินเอาขนมไปให้อะแล้วในแววตาที่เราเห็นอะคือเรารู้สึกเลยว่าหมาเราโชคดีมากๆเลยที่แบบ ที่เขาเกิดมาในครอบครัวของเราที่เขาได้รับความรักของเราซึ่งพอเราไปตรงเนี้ยเราให้ความรักเขาไม่ได้อย่างที่เราให้กับนานาเลยนะคะแต่ว่าเราทำได้แค่เราช่วยเหลือเขาในตรงนั้นมันทำให้แบบ เรารู้สึกว่าเราไม่ท้อแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำเพื่อพวกเขาเราอยากจะทำอะไรบางอย่างสักน้อยนิดนิดนึงอะไรเงี้ยด้วยความที่อิ่มไม่เคยไปพวกนี้เลยก็อย่างดีก็แค่แบบทำบุญบริจาคเงินอะไรเงี้ยค่ะตามที่แบบว่าตามอยู่ตามห้างอะไรอย่างงี้แล้วพอได้ไปเนี่ยมันแบบโอ้โหสะเทือนจิตใจมากเราก็รู้สึกว่าเราได้ทำอะไรเพื่อเขามากๆเลยอิ่มก็เดินให้ไปในระหว่างที่อิ่มเดินนะคะอิ่มจะนึกถึงหน้านานาตลอดบอกว่า นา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 โชคดีแล้วนะที่นานาได้เกิดมาเป็นหมาของครอบครัวนี้นะแล้วเราเนี่ยเราทำทุกอย่างเนี่ยเราให้ความรักกับทุกๆคนเนี่ยเพื่อที่อย่างน้อยเนี่ยขอให้ผลบุญทั้งหมดเนี้ยส่งไปถึงนานานะแล้วเราก็ให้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 ทุกตัวคือน้องหมาทุกตัวน่าสงสารมากน่าสงสารจริงๆค่ะคือเขาก็มีกรรมในแบบของเขา เขาก็มีความทุกข์ในแบบของเขา สิ่งที่สัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่งหรือสักอย่างหนึ่งต้องการเนี่ยอิ่มว่ามันมีแค่2อย่างเท่านั้นเองนะคะ1ก็คือความรัก2ก็คือขนมของกิน ซึ่งเราเห็นภาพได้ชัดเจนมากเลยกับการที่เราไปที่มูลนิธิแห่งนี้ เราได้ให้จริงๆ เราได้เห็นสัตว์ที่ถูกทิ้ง เราได้เห็นสัตว์ที่โดนประสบอุบัติเหตุ มันทำให้เป็นอุทาหรณ์หลายๆอย่างให้เราเลือก ที่จะทำอะไรแบบนี้เพื่อเขา มันเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะคะ ที่ในทุกครั้งที่เราทำบุญเสร็จแล้วเนี่ย อิ่มออกจากที่มูลนิธิมาเนี่ย อิ่มก็จะหาต้นไม้แล้วก็กรวดน้ำให้กับนานา เพื่อที่เราจะได้ส่งผลบุญเนี้ยไปถึงเขา ให้เขาได้รับ ให้เขาได้รับรู้ และให้เขาได้ผลบุญที่เราได้ทำในวันนั้นนะคะ ก็คืออันนี้สำคัญอยากให้ทำเลย เพราะว่าเดี๋ยวกลับบ้านมาก็อาจจะลืมโน่นนี่นั่นอีกเนาะก็ถ้ามีโอกาสนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่แนะนำเลย ส่วนอย่างที่3นะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยเลือกที่จะนำอาหารถุงไปบริจาคที่วัดนะคะ เป็นสังฆทานอีกแบบหนึ่ง นอกจากสังฆทานที่เราเตรียมไปสำหรับว่าเอาไปให้พระแล้วนะคะ เพื่อที่จะใช้ประโยชน์ แล้วก็ขอท่านด้วยว่า หลวงพี่สะดวกจะรับสังฆทาน <laughs> เป็นอาหารหมาไหมคะอะไรอย่างเงี้ย หลวงพี่ก็น่ารักมากเลยค่ะ ท่านก็บอกว่ารับอยู่แล้วโยมคือที่วัดเนี่ยมีหมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นการที่ได้อาหารหมาเนี่ยก็ช่วยให้แบ่งเบาในเรื่องของอาหารไปได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะ เราก็ลองไปทำดู ซึ่งเราเลือกเป็นอย่างที่3ที่เรารู้สึกว่า ได้ผล เนาะ แล้วก็เราก็ไปกรวดน้ำ และที่สำคัญเนี่ยพอเราไปที่วัดเนี่ยเราก็สามารถไปที่โบสถ์ได้ แล้วเราก็ไปอธิษฐานจิตอีกครั้ง เพื่อที่จะส่งผลบุญทั้งหมดที่เราได้ทำมาเนี่ยส่งมาให้กับสัตว์เลี้ยงของเราเอง นี่นะคะก็คือ3อย่างที่อุ๋มได้ลองทำดูเนาะ แล้วก็ถ้าใครมีอะไรอยากแนะนำหรือว่าเคยทำแบบอื่นอีก อยากให้แนะนำมานะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังเป็น โมเมนต์ที่ทุกคนยังเสียใจอยู่และคิดว่ามันคงจะลืมกันไม่ได้เนาะ แต่ก็คงจะเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีแล้วอะไรที่เราทำเพื่อคนที่เรารักหรือสัตว์ที่เรารักได้เนี่ย อิ่มก็อยากจะทำนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดมีเคล็ดลับดีๆ อยากจะแนะนำอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวอิ่มจะมานั่งอ่านนะ แล้วอยากจะไปทำ แล้วถ้าทำแล้วผลเป็นไงเนี่ย เดี๋ยวเอามาวัดกันอีกทีนึงเนาะ ว่าอันไหนเร็วอันไหนช้าอะไรแบบนี้ แต่ว่าเชื่อไว้นะคะว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรด้วยกำลังมากกำลังน้อย ทุกอย่างดีหมดค่ะ ไม่มีอะไรที่ไม่ดีเลย เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมาจากความตั้งใจ ของเราทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอยากฝากไว้นะคะสำหรับใครที่มีสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารัก แล้วก็ใครที่มีคนสำคัญสำคัญที่อยู่ที่บ้าน วันนี้เนี่ยเรายังไม่รู้หรอกค่ะว่าเขามีค่ามากแค่ไหนจนกว่าเราจะต้องจาก กันไป อย่าให้คำคำนี้มันมีค่าขนาดนั้นเลยค่ะ เราทำวันนี้ของเราให้ดีที่สุดดีกว่า เราทำเพื่อคนที่เรารัก เราทำเพื่อสัตว์เลี้ยงของเรา เราทำเพื่อ ความสุขของกันและกันเนาะวันหนึ่งถ้าเขาจะจากไปเราจะได้ไม่เสียใจที่เราไม่ได้ทำอะไรให้พวกเขาเลยเพราะว่าการทำบุญที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการทำกับสิ่งที่อยู่กับปัจจุบัน แล้ว เมื่อเราจากกันไปเนี่ยมันก็เป็นแค่แบบที่สองที่เราจะเลือกทำได้เท่านั้นเองก็อยากฝากถึงทุกคนไว้นะคะแล้วก็อยากจะทำคลิปนี้เนี่ยเพื่อเป็นการต่อยอดบุญนี้ให้กับนานาด้วยก็อยากจะส่งไปถึงพี่ๆทุกคนที่มีสัตว์เลี้ยงเหมือนกันแล้วก็รักน้องหมาหรือว่ารักน้องแมวรักสัตว์เลี้ยงของพี่ๆทุกคนเหมือนกันก็ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆแล้วถ้าใครนะคะที่สนใจอยากจะไปทำบุญในที่ต่างๆนะคะเดี๋ยวหมิมลงรายละเอียดไว้ที่ด้านล่างให้นะคะก็ ยังไงเราก็รักเนาะสัตว์เลี้ยงของเรา ก็ถ้าใครมีความรักแบบนี้เหมือนกันก็ฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะคะเพื่อที่เป็นธรรมทานต่อไปให้กับทุกๆคนนะคะแล้วก็ขออุทิศให้กับสัตว์เลี้ยงของทุกๆคนที่ได้จากโลกนี้ไปแล้วให้พวกเขาได้รับผลบุญนี้แล้วก็ใครที่มีสถานที่เจ๋งๆที่แบบอยากจะแนะนำให้เราไปทำบุญเราก็แนะนำมาได้นะคะอิ่มเชื่อว่าการทำบุญกับสัตว์ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราจะทำ อะไรที่เป็นความดีได้บนโลกใบนี้นอกจากคนแล้วเราก็ยังมีเพื่อนร่วมโลกของเราอยู่อีกนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ